เอามายังไงนี่ สวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยวพวกเราเหมือนเดิมครับ อินเตอร์ดัมซิ่ง on tour เรามาดูการ บืนดินทรายนะครับ ว่าคันไหนจะแรงครับ รอดหรือไม่รอดครับ มาไงอีกนี่ เอ๊ะ แต่รถแรงๆครับ เรามาดูสายบันเทิงครับ ออกบ่อได้หรือเปล่า ดูนะครับ ล่องนะครับ มาแล้วครับ เย้เกือบมันต่ำ ข้างบนผิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างล่างอยู่เนี่ยขึ้นไปยัง ดินทรายครับ ตักสองคันเลยนะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับ แม่ ขึ้นไม่ได้ครับ ไหวหรือเปล่า โอ้ ไม่ไหวครับ แม่ อ่ะ โอ้แสบ นี่เรามาดูตัวแรงครับ ร็อกกี้สายมัน สายแสบครับ โอ้ โอ้ แสบ นำร่องครับนำร่องครับ ไม่มั่นใจครับนำร่องอีกที เดี๋ยวออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโรบอคอปนะครับเดี๋ยวโรบอคอป ให้เข้าฝั่งนั้นนะครับ สี่ เอช เค หนึ่ง ครับเครื่องยนต์สี่สูบ คอมมันเร็วครับ remap เรียบร้อย รถเสียบอลครับ เจ้าถิ่นนะครับบ้านแสนสุขนะครับ ทีเด็ดรถดำนะครับ โอ้ รถเท่าแก่ครับ เย้ รถเท่าแก่ไปไม่ได้แล้วครับ โอ้ ไปไหนอีกเนี่ย สีสดใสมากครับ ร้านแบวครับ โอ้ไม่แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเนี่ย ทำอะไรอีกนะฝั่งนั้นครับ สีจัดจ้านครับ สวยสวย รถหล่อ บ้านแสนสุขนะครับ สวยครับโอ้ดูฝั่งโน้นครับ ทีเด็ดเราคือโรบอคอปนะครับ รีแมป เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ สีเหลืองมะนาวนะครับ ฝั่งนั้นยังไปไม่ได้เลยโอ้บอกให้เราอยู่ฝั่งนี้ ดูโรบอคอปเราจะออกได้หรือเปล่าครับ ข้างบนขึ้นไปก็ติดนะครับเป็นทรายนะครับ ไม่ขึ้นดีกว่านะอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับ